สวัสดีจ้า ในเส้นยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเอฟซีทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ กำลังมาเป็นเอฟซียายแดงจ้า มา ยายแดงพามาดูสวนกะหล่ำค่ะ กะหล่ำน้องเขาปลูกไว้กินเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ปลูกขายดอก ถ้าเหลือกินก็อีขายคือเก่านะจ๊ะ นะจ๊ะ มื้อนี้ยายแดงนี่มาอบรมสลัดโลดว่าซั่นว่า มาจากกันจังหวัดว่าซั่น เลยมารอเพิ่นเนาะค่ะเนาะ รอหมู่ เป็นเพิ่นมาตั้งกลุ่มเนาะค่ะ แต่ส่วนยายแดงบ่รู้จักดอก เพิ่นเอิ้นเอาค่ะ หมู่น้องๆ เขาเอิ้นยายแดงมาอบรมซอยกันนะจ๊ะเนาะ เลยพามาดูกะหล่ำค่ะ อะเอะ ดูกะหล่ำค่ะ น้องเขาทำเกษตรพอเพียงค่ะ เป็นเกษตรแปลงใหญ่ นี่เพิ่นว่าเพิ่นมาอบรมว่าซั่นนะ ยายแดงก็เลยมา เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง งามบ่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ พาไปดูผักกาดดอกเนาะค่ะเนาะ อันดิสันแน่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ พี่น้อง พี่น้องสบายดีบ่จ้า ยายแดงพาไปเบิ่งผักกาดดอกเนาะค่ะเนาะ กะหล่ำสวยงามๆ สันแน่เนาะจ้ะเนาะ พาไปดูกะหล่ำ อันนี้อันโหระพากะเพราจ้ะ ปลูกกินเองเนาะค่ะเนาะ นะคะ ผักกาด กาดดอกค่ะ บางหม่องเขาเอิ้นผักกาดกระจอนเนาะค่ะเนาะ กาดดอก ปลอดสารแท้ๆ เลยค่ะเด้อเนี่ย เด้อ ปลอด ปลอด ปลอดเบิ่งเด้อเนี่ย กินมันเนาะค่ะเนาะเนี่ย แดงจริง นี่จ้ะ เรื่องกินแล้วจ้ะ น้องเขาปลูกไว้กินเองเนาะค่ะนะ มีต้นผักหวานบานแด่ ผักสะเดาแด่ อันนี้ต้นพลูค่ะ พลูที่ผู้เฒ่ากินหมากแต่ก่อนนะคะเนาะ เป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นะ เอาให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ต้นชะอมแล้วกันนะ แต่ว่าทั่วไปเอิ้นชะอม แต่คนอีสานเพิ่นเอิ้นอะไรก็ ผักคะค่ะ แต่ว่ายายแดงเอิ้น บ้านยายแดงเอิ้นผักเน่าจ้ะ นี่เป็นเน่าเป็นแบบมันกินบ่ค่อยโสภานะวะเด้อจ้ะ เพิ่นเลยเอิ้นผักเน่าเนาะค่ะเนาะ เนี่ย มาดู ถ่ายภาพรวมให้เบิ่งเนาะค่ะ พุ้นนะ กะหล่ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลูกไว้กินเนาะค่ะ ได้กินก็ได้ขายคือเก่านะจ๊ะ จ้ะ ก็บ่มีสาระปานใดดอกค่ะ แต่ยายแดงเห็นของงามเนาะค่ะเนาะ ก็เลยถ่ายพี่น้องเอาเบิ่งนะ นั่นก็ผักกาด ผักกาดเยาะค่ะ กาดเขียวเฮานะค่ะ สะออนกันนะ ไอ้อะไรก็ ยายแดงสะออนนะ กะหล่ำ อยู่ไกลหนทางค่ะ อยู่กับถนน ถนนกลางหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มันไปไฮ่ไปนาเพิ่นนะจ๊ะ นี่พาไปเบิ่งต้นพลูไกลๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นผักหวานบ้านค่ะนะ ผักหวานบ้าน เอ้ย ผักหวานป่านะคะ มาปลูกไว้บ้าน ยายแดงก็เลยเอิ้นผักหวานบ้าน ไปเบิ่งต้นพลูเนาะค่ะเนาะ ใครบ่เคยเห็นก็ได้ ต้นพลู ผู้เฒ่ากินหมากแต่ก่อนนะคะนะ ใบพลูนะจ๊ะเนาะนะ ใบเหลืองนะ โอ้ เว้าเรื่องใบพลูยายแดง แต่ก่อนเก็บพลูเหลืองเนาะค่ะเนาะ พลูเหลืองไปขาย มัดหนึ่ง มัดหนึ่งมา 100 ใบอะจ้ะ มัดละสลึงจ้ะ ก็บ่เก็บไกลดอก เก็บในสวนแม่ย่าน่ะ ย่าก็ต่อยให้ ยายแดงก็เอาไปมัดเนาะค่ะ ขายให้แม่ย่าคือเก่า พี่น้องก็ว่ายายแดงคือไร้สาระแท้ เว้าเรื่องเก่าว่าซิ จ้า ก็เว้าเรื่องเก่าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ายายแดงก็เคยเฮ็ดพลูเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อแม่พาซื้อพลูขายเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็จบคลิปไปก่อนเนาะค่ะเนาะ หมู่เพิ่นเอิ้นละ เพิ่นมาอบรมจ้ะ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีมีชัย อันคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า สวัสดีจ้า อันคือกดบ่ลง